สวัสดีครับ นี่คือช่องเล่าหนังสตูดิโอช่องสำหรับคนที่รักการดูหนังแต่ไม่ค่อยมีเวลาดู เราจะมาสปอยหนังและเล่าหนังให้คุณฟังสำหรับคนที่ไม่ต้องการฟังการสปอยก็สามารถข้ามคลิปนี้ไปก่อนได้นะครับ ถ้าพร้อมกันแล้ว let's go! สวัสดีครับ ผมจานะครับจากช่องเล่าหนังสตูดิโอวันนี้ผมจะมาเล่าหนังให้ฟังเรื่องหนึ่งหนังมีชื่อเรื่องว่า Phenomena เป็นเรื่องราวของสามสาวรุ่นใหญ่ที่ตามสืบปรากฏการณ์ที่ผิดธรรมชาติ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องผีสิ่งลี้ลับต่างๆ จนกระทั่งพวกเธอไปเจอกับร้านขายของเก่าแห่งหนึ่งที่มีเหตุการณ์แปลกประหลาดเกิดขึ้นอยู่บ่อยๆ และพอพวกเธอเข้าไปสืบหาความจริง มันก็เท่ากับว่าพวกเธอติดกับที่มีบางอย่างได้วางแผนเอาไว้มาอย่างยาวนาน แล้วเรื่องราวของพวกเธอจะจบลงยังไงระทึกขนาดไหน ผมจะเล่าให้ฟังนะครับ แต่ก่อนจะไปฟัง ผมขอกำลังใจด้วยนะครับ คนละ1ไลค์ หนังเปิดเรื่องมาในปี 1998 ที่กรุงมาดริดประเทศสเปน บาทหลวงปิลอน เดินเข้ามาในร้านกาแฟพร้อมกับนำแฟ้มคดีของอาจารย์เกลาโตขึ้นมาวางบนโต๊ะ และภาพก็ได้ตัดมาที่อาจารย์เกลาโตนะครับที่กำลังสอนวิชาฟิสิกส์ จากนั้นก็มีอาจารย์อีกคนหนึ่งมาเคาะประตู แล้วเชิญอาจารย์เกลาโตไปร่วมงานในคืนนี้ ก่อนที่จะบอกเลิกการสอน เขาเห็นปาโบ นักเรียนหนุ่มที่สนใจเรียนอยู่เพียงคนเดียว ในขณะที่คนอื่นพากันง่วงนอน อาจารย์ก็เลยชวนปาโบให้ไปงานคืนนี้แทนเขา แล้วหนังก็พาเรามารู้จักกับซากาลิโอนะครับ สาวใหญ่ที่สามารถติดต่อทางจิตกับคนตายได้ เธอกำลังแต่งตัวเพื่อออกไปงานเลี้ยง ขณะที่จะออกจากประตู เธอก็เห็นรูปของคาร์ลอสสามีของเธอตกที่พื้น ซากาลิโอก็เลยเก็บรูปขึ้นไปวางบนโต๊ะ เธอสังเกตเห็นวิญญาณของสามีอยู่รอบๆด้วย และที่ร้านกาแฟ บาทหลวงปิลอนกำลังคุยกับปาโบ พอสกาลิโอมาถึง เธอก็กล่าวขอโทษที่มาช้า บาทหลวงก็เลยแนะนำเธอให้รู้จักกับปาโบ ลูกศิษย์ของอาจารย์เกลาโต ที่มีความเชื่อเรื่องวิทยาศาสตร์ มากกว่าความเชื่อทางไสยศาสตร์ ซากาลิโอบอกบาทหลวงว่าวิญญาณสามีของเธอพยายามจะติดต่อกับเธอ เธอรับรู้ได้ทางจิต บาทหลวงก็เลยบอกว่าอย่าไปวิตกกังวลกับเรื่องในอดีตให้มากนัก โดยพวกเขาทั้งหมดกำลังรอผู้หญิงอีก2คน นั่นก็คือปาสที่เคยเป็นเจ้าหน้าที่ห้องโสตและกอเลียที่เป็นทั้งเภสัชกรหญิงและร่างทรง โดยสกาลิโอ ปาสและกอเลียเป็นสมาชิกกลุ่มร่างทรงทางจิตที่มีชื่อว่ากลุ่มเฮปตาสกาลิโอบอกกับปาโบว่าเธอเข้ามาร่วมกลุ่มร่างทรงนี้เพราะคาร์ลอสสามีของเธอชอบอะไรที่เหนือธรรมชาติ และพวกเราก็ได้สัญญากันว่าหากคนใดคนหนึ่งตายไปก่อน คนที่ตายไปแล้วจะต้องมาบอกคนที่มีชีวิตอยู่ โดยใช้รหัสที่รู้กันเพียง2คนเท่านั้น เหมือนกับเคสสามีภรรยาคู่หนึ่งที่ฝ่ายสามีเคยสัญญากับภรรยาของเขาไว้ แต่พอตายไปแล้วก็ยังไม่สามารถติดต่อทางจิตกับภรรยาได้เลยระหว่างนั้นบาทหลวงก็ได้เปิดแฟ้มอาชญากรรมขึ้นมาดู คดีนี้สถานที่เกิดเหตุเป็นร้านขายของเก่าตั้งอยู่ใกล้ๆกับร้านกาแฟแห่งนี้โดยข้อมูลในแฟ้มระบุว่ามีคนเสียชีวิตและเมื่อวันก่อนเจ้าของร้านได้โทรมาคุยกับบาทหลวงถึงความหลอนภายในร้านแห่งนี้เช่นมีเสียงดังและเก้าอี้เลื่อนเองได้แล้วตอนนั้นเองกลอเรียก็โทรเข้ามาบอกว่าเธอไม่สามารถมาร่วมประชุมได้เพราะไม่สบายนั่นก็เลยทำให้ทุกคนต้องกักกันไปก่อนนะครับส่วนบาทหลวงก็แวะไปที่ร้านขายของเก่าเพื่อสำรวจอะไรบางอย่างแต่เขาก็ไม่เจอเจ้าของร้านมีแต่คนเฝ้าร้านซึ่งเป็นผู้หญิงเธอบอกกับบาทหลวงว่าสามีของเธอถูกฆาตกรรมที่นี่เธอก็เลยต้องอยู่กับลูกสาวอีก2คนตามลำพังแล้วเธอก็จะให้กุญแจร้านกับบาทหลวงนะครับเพื่อให้เขาเข้าไปสำรวจระหว่างรอกุญแจเปิดร้านอยู่บาทหลวงก็ได้พบกับซูซานิต้าเด็กหญิงที่เป็นลูกสาวของคนเฝ้าร้านเธอแอบมองดูเขาอย่างกลัวๆจากนั้นบาทหลวงก็เข้าไปสำรวจในร้านพอเปิดไฟก็ได้เจอกับเหตุการณ์ต่างๆเช่นเสียงแปลกๆเสียงของหล่นลงพื้นหรือมีเงาของคนที่กระจกและประตูตู้ก็เปิดเองได้บาทหลวงก็รู้สึกกลัวขึ้นมาบ้างแล้วนะครับแต่ในใจก็คิดว่านี่มันเป็นเรื่องปกติแล้วทันใดนั้นเองร่างของบาทหลวงก็ถูกดึงขึ้นเหมือนถูกรัดคอทำให้แว่นและกระเป๋าตกลงมาที่พื้นแต่กระจกแว่นสะท้อนให้เห็นว่าประตูของห้องถูกเปิดแล้วก็ได้ปิดลงแล้วภาพก็ตัดมาที่รายการข่าวนะครับที่กำลังเล่าเรื่องราวในอดีตในปี 1980 ว่ามีการจัดตั้งกลุ่มวิจัยขึ้นมาเพื่อทำการศึกษาปรากฏการณ์เหนือธรรมชาติทุกรูปแบบโดยมี3สาวซึ่งก็คือสกาลิโอ ปาสและก็กอเรียเป็นตัวตั้งตัวตีในตอนนั้นมีคดีที่โด่งดังซึ่งเหตุการณ์ในคดีนั้นเหมือนกับเหตุการณ์ที่เพิ่งเกิดขึ้นกับบาทหลวงปีลอนที่ได้รับบาดเจ็บในร้านขายของเก่าและขณะนี้บาทหลวงยังอยู่ในห้องผู้ป่วยหนักของโรงพยาบาลหลังจากจบรายงานข่าวภาพก็ตัดมาที่3สาวร่างทรงพวกเธอได้เข้ามาร่วมกับบาทหลวงปีลอนเพื่อพิสูจน์ความลึกลับในร้านขายของเก่าอีกครั้งพวกเธอมาเยี่ยมอาการของเขาสกาลิโอบอกว่าเมื่อวานบาทหลวงยังมีสุขภาพดีอยู่เลยเธอไม่เข้าใจว่าทำไมบาทหลวงถึงไปที่ร้านนั้นคนเดียวก่อนจะกลับสกาลิโอก็จับมือของบาทหลวงที่นอนอยู่บนเตียงคนไข้อย่างไร้ความรู้สึกเธอนึกถึงตอนที่สามีของเธอตายเธอเสียใจมากแล้วก็ได้เก็บเข็มขัดของสามีเอาไว้จนบาทหลวงปิลอนได้มารับเธอไปสกาลิโอเลยคุยกับกอเรียว่าพวกเราจะต้องพิสูจน์ให้รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับบาทหลวงกันแน่หลังจากนั้นนะครับทั้งสามสาวพร้อมกับปาโบก็พากันไปที่ร้านขายของเก่าพวกเธอเตรียมเครื่องไม้เครื่องมือและเข้าไปทักทายเจ้าของร้านและภรรยาเจ้าของร้านก็พาสำรวจร้านนะครับส่วนปาโบก็เตรียมเครื่องมือวัดพลังงานสองสามีภรรยาเจ้าของร้านบอกว่าที่นี่มีอะไรแปลกๆเช่นเชิงเทียนที่อยู่ดีๆก็ติดขึ้นมาเองปาโบพยายามอธิบายในเชิงวิทยาศาสตร์เพื่อแก้ต่างให้แต่สกาลิโออธิบายว่าเป็นเรื่องของภพภูมิและวิญญาณเจ้าของร้านบอกว่าพวกเขาเพิ่งซื้อร้านนี้มาเมื่อ2เดือนก่อนและได้ทำการสำรวจดูในร้านก็ยังไม่พบสิ่งผิดปกติอะไรจากนั้นนะครับกอเลียก็ได้ชวนทุกคนมาเล่นผีถ้วยแก้วแล้วทันใดนั้นไฟฟ้าก็เกิดดับขึ้นมาหน้าต่างถูกปิดลงกระจกแตกชายเจ้าของร้านมีอาการเหมือนผีเข้าเขาเอาหัวโขกกระจกจนหัวแตกทุกคนก็ช่วยกันจับเขาเอาไว้ จากนั้นภาพก็ตัดมาที่รถพยาบาลที่มารับเจ้าของร้านทั้งสองคนไปสามสาวก็เลยให้ปาโบกลับบ้านไปก่อนเพราะว่ามันอันตรายเกินไปสำหรับเด็กที่จะอยู่ต่อหลังจากนั้นพวกเธอก็ไปติดกล้องในร้านเพื่อบันทึกเหตุการณ์ต่างๆเอาไว้แล้วก็พากันไปดื่มต่อพวกเธอยังสรุปไม่ได้นะครับว่ามันเกิดอะไรขึ้นไม่นานกลอเรียก็ได้ขอตัวกลับบ้านก่อนส่วนสกาลิโอและปาสก็กลับไปที่ร้านขายของเก่าเธอบอกกับปาสว่าเธอจะเข้าไปคุยกับลูกสาวคนเฝ้าร้านดูส่วนปาสก็เข้าไปที่ห้องที่ตั้งกล้องวิดีโอเอาไว้เพื่อเช็คผลการจับภาพต่างๆแล้วก็พบว่าหญิงสาวที่เฝ้าร้านมีจิตใจผิดปกติชอบทำลายลูกตัวเองปาสก็เลยติดต่อสกาลิโอเพื่อให้ระวังตัวแล้วสกาลิโอก็พบว่าร่างกายของเด็กน้อยเป็นแผลเพราะถูกคนเป็นแม่ทำร้ายเด็กน้อยมีท่าทีหวาดกลัวนะครับสกาลิโอก็เลยแอบพาเด็กหนีส่วนปาก็เข้ามาเพื่อจะบอกให้เพื่อนระวังตัวแต่มันก็ไม่ทันแล้วเธอถูกคนเฝ้าร้านทำร้ายจนสลบส่วนสกาลิโอก็โดนบีบคอแต่กอเลียก็กลับมาช่วยไว้ได้ทันเธอเอาลูกแก้วตีหัวคนเฝ้าร้านจนสลบไปแล้วก็ได้โทรเรียกตำรวจให้มาจับพอปาและสกาลิโอทำแผลเสร็จก็กลับขึ้นรถแต่กอเลียดันลืมลูกแก้วของเธอไว้ในร้านขายของเก่านะครับเธอก็เลยกลับไปหาลูกแก้วสักพักทั้งสองสาวก็ได้ยินเสียงกรีดร้องของกอเลียก็เลยวิ่งตามเสียงนั้นไปทั้งคู่พยายามเรียกหากอเลียว่าอยู่ที่ไหนพวกเธอก็เลยเข้าไปในห้องที่มีน้ำไหลนองพื้นพยายามดันตู้ที่หนักออกมาจนไปเจอกับช่องลับเล็กๆพวกเธอลอดช่องกำแพงเข้าไปนะครับเดินลงบันไดมืดๆไปยังห้องใต้ดินแล้วก็ได้เจอกับกลอเลียที่อยู่ในสภาพเหมือนถูกผีเข้าสิงนั่งอยู่บนเก้าอี้กลอเลียเรียกให้ซากาลิโอมานั่งแต่น้ำเสียงของเธอกลายเป็นเสียงของชายแก่ที่น่ากลัวทั้งสองสาวรู้ได้ทันทีว่ามีพลังจิตของปีศาจที่มีพลังสูงได้เข้ามาสิงกลอเลียแล้วซึ่งบางครั้งนะครับกอเลียก็เหมือนจะรู้ตัวซากาลิโอก็บอกให้กอเลียตั้งจิตออกจากภวังค์แต่ก็สู้พลังจิตของปีศาจที่สิงอยู่ไม่ได้ซากาลิโอถามปีศาจว่าต้องการอะไรปีศาจในร่างของกอเลียก็บอกว่าต้องการแม่มดอีกเพียง3คนเท่านั้นและทุกคนก็อยู่ที่นี่ครบแล้วและทันใดนั้นเองนะครับปีศาจก็ได้แผดเสียงกรีดลั่นแล้วก็มีน้ำไหลทะลักลงมาจากผนังรวมทั้งซากศพและกระดูกเกลื่อนไปหมดปีศาจบอกว่ามันเป็นซากศพของแม่มดซากาลิโอก็บอกให้กอเลียรีบตื่นแต่พอพวกเธอไปจับกอเลียก็ถูกกอเลียสะบัดจนร่างกระเด็นไปและปีศาจในร่างของกอเลียก็ทำเสียงเหมือนบาทหลวงปีลอนทำให้ซากาลิโอเชื่อว่าปีศาจตนนี้น่าจะเป็นดวงจิตของบาทหลวงแน่ๆแต่ปาสบอกว่านั่นน่ะไม่ใช่เธอคิดว่ากอเลียคงจะส่งกระแสจิตไปบอกให้บาทหลวงมาช่วยซึ่งตอนนี้วิญญาณของบาทหลวงนะครับได้ออกจากร่างที่โรงพยาบาลมาช่วยพวกเธอแล้วเธอบอกกับบาทหลวงว่าพลังของเธอสู้มันไม่ได้บาทหลวงบอกว่าปีศาจที่อยู่ในร่างและก็อยู่ที่ร้านขายของเก่าคือซาเมนโต บาทหลวงต้องการนำวิญญาณของซาเมนโตไปสู่ภพอื่น ก็เลยให้กลอเรียพยายามรวบรวมพลังจิต เพื่อต่อสู้กับวิญญาณของซาเมนโตให้ได้ กลอเรียก็เลยส่งมือของเธอมาให้บาทหลวง เขาจะได้พาซาเมนโตไป ขณะนั้นเจ้าปีศาจในร่างของกลอเรียนะครับ ก็พยายามทำเป็นเสียงของคาร์ลอสสามีของซากาลิโอ เพื่อหลอกให้เธอเชื่อ แล้วซากาลิโอก็เชื่อจริงๆนะครับ เธอเข้าไปกอดมัน ในตอนนั้นปีศาจก็ใช้มีดทำร้ายเธอทันที แต่ปาสก็เข้ามาช่วยเอาไว้ ส่วนซากาลิโอก็สลบไป จังหวะนั้นเอง ดวงจิตของกอเลียก็ได้บังคับมือของเธอ ส่งให้บาทหลวงที่มารออยู่ มีเสียงกรีดร้องดังขึ้น แล้ววิญญาณของซาเมนโตก็ได้ออกจากร่างของกอเลียไป พร้อมกับวิญญาณของบาทหลวงปิลอนด้วยเหมือนกัน ขณะที่ปาสก็เข้าไปเอาร่างของกอเลียออกมา แต่ก็ดันถูกท่อนไม้ทับร่างเอาไว้ ปาสพยายามดันท่อนไม้ออกนะครับ แต่มันก็ไม่เป็นผล และพอสกาลิโอฟื้นขึ้น เธอก็เข้ามาช่วยเพื่อน โดยเอาเข็มขัดของสามีเธอ มาดึงท่อนไม้จนร่างของกอเลียหลุดออกมาได้ และเข็มขัดเส้นนั้นก็ได้จมน้ำไป สกาลิโอรู้สึกเสียดายนะครับ แต่เธอก็ตัดใจที่จะไม่ไปเก็บมัน ในที่สุดทั้งสามสาวก็ปลอดภัย แล้วหลังจากเหตุการณ์ผ่านไปแล้ว อาจารย์เกลาโต้ก็เข้ามาบอกว่า บาทหลวงปิลอนได้เสียชีวิตแล้ว ปาสก็เสียใจมากแต่กอเลียรู้อยู่ก่อนแล้วนะครับ และอาจารย์เกลาโต้ก็ได้เอาหนังสือที่รวบรวมเกี่ยวกับคดีของนักบวชซาเมนโตมาเล่าให้พวกเธอฟัง ว่านักบวชซาเมนโตได้ถูกขับไล่ออกจากโบสถ์ให้ไปอยู่ที่อื่น เขาไม่ยอมรับคำพิพากษาที่ตัดสินให้เขามีความผิดในข้อหาที่เป็นผู้สังหารผู้หญิงไป 80 ศพทำให้เขามีดวงจิตที่วนเวียนจะเอาชนะ โดยจะต้องสังหารแม่มดอีกเพียง 3 คน นั่นก็คือกอเลียสกาลิโอและปาส ที่เขาตามหามานาน แล้วทุกคนก็ได้หัวเราะกันอย่างมีความสุข แล้วหนังก็ได้จบลง สรุปนะครับ สิ่งที่ได้จากหนังเรื่องนี้ก็คือ ความอาฆาตพยาบาท ถ้าหากปล่อยให้มันเกาะกินใจไปนานๆ โดยที่ไม่มีการถูกกล่อมเกลาให้มันลดน้อยลง มันก็จะถูกฝังลึกในจิตใจไปเรื่อยๆ ถึงแม้ร่างกายจะดับไปแล้ว แต่ดวงจิตก็ยังถูกเกาะกินไปตลอด แล้วหนังเรื่องนี้นะครับ ก็ได้คะแนนจากเว็บ IMDb ไป 5.3 คะแนน ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ ถ้าชอบคลิปในลักษณะแบบนี้ ก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางทีมงาน หรืออยากจะให้สปอยหนังเรื่องอะไร ก็เขียนคอมเมนต์ทิ้งไว้ด้านล่างได้นะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ